มือโมงรุ่นพ่อเฒ่ามึงนองๆ อยู่เลย โอ้ คุณมีความสามารถร้องได้ โอ้ ร้องได้ครับ ร้องได้ ไม่เลย โอ้ ขอบคุณครับ โอ้ เก่งมากเลยครับ พี่เก่งมากเลย ขอบคุณครับ ขี้เกียจร้องเลย ดึกดื่นฟังเสียงคลื่นเขาฟัง คิดถึงความหลังของใจหลวงมั่ง น้องเอ๋ย ร้อนร้อนหนาวหนาว เมื่อรู้ว่าสาวเจ้าเฉยเมย ยบร้องไห้เฉยเฉย พี่หลวงไม่เคยรักใคร เสียงคลื่นซัดกะเทาะหาดทราย หารู้อย่างนี้แม่เลย สายลมแผ่วเบา กับนักร้องคนจน ขอบคุณสำหรับเสียงขากถุย ถ้าไม่มีเสียงปรบมือเราจะไม่ยกคอขึ้นเลย ก็อยู่เปรตไปปานนั้น โอ้ ไอ้ไร ให้ช่วยกูมั่งแหละ เท่งช่วยทำหาแดกมั่งแหละ โอ้ เย็ดแม่มกันเล่นตัวกว่าป้ากับปล่อย อย่ามันก้มอยู่เปรตอยู่ปานนั้น โอ้ มาช่วยทำหากินเลย โอ้ย เก่งมากเลยครับ ผมชอบมากเลยครับ นั่นผมรับพี่นุ้ยกับพี่เท่งเนี่ยไปเป็นนักเดินทางเลย <laughs> เย็ดแม่มร้องอยู่ครึ่งคลื่นไปเป็นนักเดินทาง แล้วเสียงไม่เพราะเหรอครับ เพราะครับ เพราะ แต่ตอนนี้ผมกำลังขาดคนงาน คนช่วยเดินทางอะครับ ผมให้วันละ 1,500 จริงไหมอัน เติ้นอย่าล็อกแล็กกัน เติ้นอย่าบ้ายออัน เติ้นแหลงจริงไหมครับคุณทิน พูดจริงครับพี่เท่ง เท้าเตะเดินนี่ เดินตามคุณนี่ครับ เดินตามผมอย่างเดียว ผมให้วันละ 1,000 บาท ที่นอนที่พักผมเสียให้ ที่กินผมเสียให้ เติ้นอย่าล็อกแล็กกัน เติ้นพูดจริงกัน พูดจริงครับ ไม่โกหกแน่นอน โอ้ ถ้าพันนั้นผมไปกัน เติ้นอย่าบ้ายอ ผมไปจริงกัน ไปไหมไอ้เท่ง ไอ้แหลงตายนี่เย็ดแม่ เออ ไปไหมไอ้เท่ง เพื่อนรัก เพื่อนซี้ ไอ้เกลอกู ว้า ไปเลย อย่าไปไม่วัน 1,500 น้อย เดินอย่างเดียว ค่ากินเขาจ่าย ค่าอยู่เขาจ่าย เติ้นไม่หกผมมันคุณทินไม่โกหกแน่ครับ เอาอย่างนี้ครับ จัดสัมภาระของคุณให้เสร็จ และตามผมมาท้ายหมู่บ้าน ผมจะไปนั่งรออยู่ท้ายหมู่บ้าน โอเคไหมครับ ได้ครับ ถ้าคุณไปรอท้ายหมู่บ้าน เดี๋ยวผมไปดับสัมภาระก่อน โอเคไหมครับ โอเคครับ นั้นดับสัมภาระเสร็จแล้วรีบตามผมมาเลยนะครับ ครับ ผมจะไปเร็วที่สุดครับ ด่วนจี๋ไปรษณีย์จ๋า ไปไหมไอ้เท่ง ไอ้แหลงกลางได้เลย แหลงใต้ได้แล้ว พังแหลงกลางแมว เย็ดแม่ม ลูกไอ้หนุน โอ้ แหลงกะแหลงเลย เย็ดผมอย่าด่าพ่อกันแล้ววะ แหลงกลางทำเย็ดแม่ นี่หน้าตาพันนี้มึงไม่เกรงไม่กลัวไม่อายมั้งไงหนุ่ย อายเลย นั่นมันเขาลือว่าพ่อมึงเย็ดวัว อ๋อ วัวก็วัวกำนันเว้ย อ๋อ นั่นมันเรื่องจริงกันแล้ว ไม่ กูบายโย ไปไหมเท่ง ไปเลย อย่าต้องวันพัน ใครไม่เอาหรอก กากินกาอยู่ มาอยู่แค่แกเป็น เรานอนตีพุงบายๆ ต่อไปเสี่ยเท่ง ต่อไปเฮียนุ้ย อ๋อ <laughs> เฮีย เติมไม้โทสักทีเพื่อเป็นเฮียนุ้ย อ๋อ เรารวยเรารวยกันให้ชื่อช่วยให้มันเหมือนกันแล้วว่า เฮียก็เฮีย เสี่ยก็เสี่ย อย่าใส่เฮียเข้าไปแล้วนะ กลายเป็นเลนลายดอกไม้กูพน ก็เอาตะหัน กูไปเยี่ยมน้องเมียกูก่อนนั้น ไปไหนก็ว่าไปเยี่ยมน้องเมีย โอ้ ไอ้น้องเมียมึงไปไหนเลยค่ะก่อน แต่ว่าอีหันเมื่อผัวทุ่มแล้ว ผัวมันโทรมว่าพันพรือ ไม่นี่ผัวไม่ได้โทรม แต่ว่า แต่ผมพอผัวทุ่มถึงมันนึกเปล่าเปลี่ยวเดียวดายหัวใจแล้วกว่าป้าไปดิ อ๋อ ใจอยู่คนเดียว เรื่อยมาเรื่อยมันทำนึกพรือโจ้ เอาแตงกวาเลยมายัดใส่ไอ้หัน ฮะ แล้วพันพรือมั่งอ่ะคุณเท่ง โอ้ นี่พันพรือมันหักติดในแล้วกะนี่ แล้วยัดเข้าไปใส่หัวมันเปล่าเปลี่ยวหัวใจแล้วนึกพรือโจ้ โอ้ อันตาโทรหาบอกหนังย้อย โทรหาบอกหนังปืด โทรหาบอกอาจารย์นี่ใจพรือ โอ้ บอกใครก็ว่าอาจารย์นี่ โอ้ ใครอะ อาจารย์บีดเลย เรื่อยไม่เรื่อย โทรหาน้าโจปะเนี่ย เอา อันสูงยาวเข้าโปร่งแล้ว ใครอะมันตะลุกบวบถึงคราว โอ้ เดี๋ยวแหลงกับอีโกรธ แกมาโกรธไหม อันหุ่นปะนั้นหุ่นจับเลย เมียเปล่าเปลี่ยวหัวใจ น้องเมียนายเท่งนะ มันเปล่าเปลี่ยวหัวใจถึงผมอยากอีขอร้องเตือนแม่ม่ายแถวปรานี้ แถวแยกบ่อโพธิ์ว่า ไรไม่ไรก็ถ้าว่าเปล่านึกเหงาหัวใจก็อย่าเที่ยวทำเหมือนน้องเมียผมพันนั้นแหละ อ๋อ อีเตือนแม่ม่าย มึงอีเตือนพรือไอ้เท่ง กูอีเตือนให้ฟังเลย อย่าเที่ยวทำพันนั้น ขอเตือนแม่ม่าย อย่าทำอะไรแผลงๆ ไรก็วะ ขอเตือนแม่ม่ายอย่าทำอะไรแผลงๆ น้องอย่าเอากับลูกแตง เดี๋ยวจะหักติดใน แควกก็ไม่ออกจะให้หมอผ่ามา มันน่าอาย เหมือนข่าวที่ออกทั่วเมืองไทย คล้ายๆ แม่ม่ายที่เมืองนคร ขอเตือนแม่ม่ายจงจำเอาไว้เด็ดขาด อยู่คนเดียวแล้วนึกอาจ โปรดจำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ แม่ม่ายคนดี เพราะต่อไปนี้จงพึงสังวร โปรดจำ จงจำเอาไว้นะหล่อน อยู่คนเดียว อย่าเอาลูกแตงไปแย่งใคร แม่ม่ายคนดี ฟังพี่นี้หน่อยเถิดสาว ให้น้องเอามะเขือยาว จะหยอกจะเย้าก็ไม่เป็นไร เขือยาวมันเหนียว ถ้าได้ลูกเดียว 10 ทีบายบาย แล้วเอามาผัดกับหมูก็ได้ เพราะจะได้เป็นกับข้าวเขือยาวอบหี แหม อุบาทว์ เดี๋ยวร้องเปรตจริง กูบ้ายอจริงๆ แหลงเปรตเปรต พ่อแม่ก็ฟังไม่ได้ นั่งเดี๋ยวแหลงผีๆ พันนี้ ไอ้บ้ายอนี่ร้องขบขันขบขัน แม่ม่ายปราณีมั่งนะเท่ง กูไป เดี๋ยวไปเยี่ยมลูกเดี๋ยวนี้ หลานกูโตแล้ว ไอ้เอ็ม หลานได้หลานแล้วหนุ่ย อ๋อ กูยังลูกได้หลานแล้ว ไป มา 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 เอ็ม เอ็ม เออ เอ็ม หลานโป เอ็ม เออ เอ็มอยู่ไหนลูก เอ็ม ไม่รู้พ่อหน้าตามันอยู่พรือ ลูกเขยกูไอ้เท่ง เออ กูอยากเห็นหน้าจัง เจ็ดผมอยู่โน่ตายโหงกูอะ ไอ้เอ็ม ไอ้ห่า ครับ สวัสดีครับพ่อเฒ่า สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อเฒ่า สวัสดีครับ พ่อเฒ่าครับ สวัสดีครับ ไอ้เอ็ม เรียนหนังสือเก่งๆ นะลูกนะ เย็ดแม่มเนี่ยไม่ต้องสืบว่าลูกเขยกูใคร พ่อเฒ่า หนุ่ยกินลูกโป่ง พ่อเฒ่าหนุ่ยกินลูกโป่ง ไปขอแม่มกับพ่อมึงดู พ่อเฒ่า หนุ่ยอีเล่นแมคโคร ว่าไปขอแม่มึง ไป พ่อเฒ่าเบี้ยบาท เย็ดแม่มเบี้ยบาทใส่ยาแดงหนูไป อ๋อ น้อยพ่อเฒ่า พ่อเฒ่า งอแสนดีใจได้โยธา ตามมาแล้วครับ งอแสนดีใจได้โยธาเพื่อสืบหาราชินี ขณะนี้นั้นไม่รู้ แม่ป้าพ่อลุงเออว่าแม่นี้เธออยู่ไหน นำแทงหนุ่ยบากหน้าครีขาใครแล้วกล่าวต่อไปถึงนางมารชาญทมิฬแม่เอ้ย งอชาญทมิฬแล้วกล่าวต่อไปถึงนางมาร ชาญทมิฬ พี่น้องครับ ทีนี้ผมจะขอย้อนกล่าวมาป่าดงพงพฤกษ์ บัดนี้พระนางเจ้าอโรชา พระแม่เจ้าแห่งพระนครยักษ์ใกล้สมุทรก็ได้เดินทางมาหาผัวตัวเองเพราะเจ็บ ทนเจ็บปวด ความเจ็บปวดจากการปวดท้องไม่ไหว ก็ตอนนี้เดินทางมาอยู่ใจกลางป่า ตนเองนั้นจะเจอผัวหรือเปล่าก็ไม่รู้ อำนาจแรงด้วยความที่ปวดเจ็บปวดนั่นเองก็ได้เดินทางเข้ามาถึงใจกลางป่าพงพฤกษ์ตรงนี้ เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเชิญพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาอีกสิครับ จะกล่าวขอนางมารคอยข้าผัว โอ้ย ไอ้ เหมราชอยู่ไหน กูจะไม่ไหวแล้วเนี่ย กล่าวขอนางมารคอยท่าผัว ไอ้ชาติชั่วมึงตัดหัวคิดมาจะสงสาร เมียมีท้องกดกลุ้มอยู่ป่าดานทรมาน ผัวไปอื่นไม่คืนมา ไงตัดหัวจากผัว หัวอุบาทว์ ไอ้ตัดหัวจากหัวผัวอุบาทว์ มันชั่วชาติหนีไปไกล ใส่แค่มันเล็กนะ เมียนอนกดท้อง แล้วผัวต้องไปไกลลิบตา แต่บัดนี้ไม่กลับคืนมา น่าน้อยใจ โออโนชา ข้าขอโทษ มาแล้วหรือวะ ไอ้เหมารา สวัสดียอดยาหยีดวงใจของพี่ พี่มาแล้ว ทำไมถึงเดินทางมากลางป่า ฉันทนปวดท้องไม่ไหวแล้ว เสด็จพี่ อโนชา ข้าขอโทษ น้องได้โปรดยกโทษ แล้วพี่จะปราศรัย ปล่อยเจ้าอยู่คนเดียวต้องเปลี่ยวใจ สงสารใหญ่ที่เธอท้องมีครรภ์ อโนชา อโนชา เมียรักของพี่ ยอดยาหยียอดดวงใจของพี่ ให้พี่กอดสักที พอเลยมึง ไอ้ผัวอุบาทว์ ไอ้ผัวตัดหัว ไอ้ฉากหัวเอ้ย ปล่อยให้เมียมึงต้องปวดท้องเป็นแรมคืนแรมวันหรือวะ ผ่านมาอาทิตย์หนึ่งแล้ว ทำไมมึงเพิ่งจะมา ก็พี่เพิ่งจะขอร้องพระแม่เจ้าให้มาช่วยไง เฮ้ย แสดงว่าได้ตัวพระนางเจ้าพิมพามาแล้วใช่ไหม ไหนล่ะ พี่ไปบังคับจับขู่เข็ญมาใช่ไหม พี่ไม่ได้ไปบังคับหรอกน้อง พี่ไปขอร้องมาต่างหาก เมื่อพระนางเจ้าพิมพาได้ยินและได้รู้เรื่องได้ทราบเรื่องของเราสองคน พระนางเจ้าพิมพาก็ยอมที่จะมาโดยดี ไม่มีการขัดขืนเลย มึงต้องพูดดีๆ อย่าตะคันตะคอกใส่พระนางเจ้าพิมพา เพราะเธอเป็นมนุษย์ เธอไม่ได้เหมือนยักษ์เหมือนมารเหมือนเรา เข้าใจไหม ได้พี่ ไปเอามาเลยพี่ พระแม่เจ้าเชิญทางนี้พะยะค่ะ ไหนล่ะจ๊ะ เหมรา อ๋อ นี่ไงพะยะค่ะ พระแม่เจ้า เมียเกล้ากระหม่อมเองพะยะค่ะ ตัวใหญ่เลยเชียวนะ กราบถวายบังคมเขาสิ กราบถวายบังคมพะยะค่ะ พระแม่เจ้าพิมพา ไม่ต้องพิธีรีตองมากหรอกจ้ะ ฉันเองเนี่ยยินยอมมา โดยรู้ว่าเรื่องของเธอ เธอกำลังตกอยู่ที่นั่งลำบาก ฉันเข้าใจหัวอกคนเป็นแม่เหมือนกัน ขอบพระทัยมากๆ พะยะค่ะ แล้วหม่อมฉันจะได้กินพระนางเจ้าไหมล่ะคะ ไม่ต้องกินเลือดกินเนื้อกันหรอก ดื่มแต่โลหิตของฉันเนี่ย ถ้าฝันเข้าไปว่าจะได้ดื่มแค่เลือดเท่านี้เนี่ย ลูกของเธอก็จะเกิดออกมาถูกไหมล่ะจ๊ะ อโรชา ใช่พะยะค่ะ หม่อมฉันฝันไปว่าถ้าฉันได้ดื่มเลือดของพระแม่เจ้าพิมพาเนี่ย ลูกของฉันจะคลอดออกมาพะยะค่ะ ได้จ้ะ นั้นนันทจักร หาภาชนะที่จะใส่เลือดให้ฉันสิ นั้นเชิญทางนี้พะยะค่ะพระแม่เจ้า โอ้ย เป็นอะไรไหมพะยะค่ะพระแม่เจ้า ไม่เป็นไรจ้ะ งอนางเอามีดกรีดพระทัย แล้วนางเอามีดกรีดพระทัย โลหิตไหลออกจากกาย ยาเธอแล้วนางปล่อยให้ย้อยไหล พอได้ประมาณแล้วส่งให้เจ้าราชัย ส่งต่อให้นางดื่มปลื้มใจกาย แล้วอีมารนางมารรับโลหิตจากที่ดีดีใจนัก อีนางอยากกลับมาดื่มและตอนนี้อย่างไกล แต่ปราณหนึ่งดื่มยาพิษ เกิดอันตรายแล้วเกิดเหตุร้ายกับนางมาร โอ๊ย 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 อะไรกันวะเนี่ย พระแม่เจ้าเอาอะไรฉันดื่มอะ เป็นอะไรจ๊ะ เหมราเข้าไปดูสิ เป็นอะไรอะ อโรชา ไม่รู้เป็นอะไร ตอนนี้ฉันปวดท้องมากเลย เหมรา พอฉันดื่มเลือดของพระแม่เจ้าพิมพาเข้าไป เหมือนกับดื่มยาพิษ เหมือนกับดื่มปิดโปรน้ำยาล้างห้องน้ำเลย โอ้ย เหมรา เหมราช่วยฉันด้วย โอ้ย โอ้ย อโรชา อโรชา เมียรักของพี่ อโรชา นี่ เธออย่าล้อเล่นกับพี่อย่างนี้สิ พี่ไม่สนุกด้วยนะ อโรชา อโรชา ฮะ เฮ้ย อโรชา เธออย่าแกล้งพี่อย่างนี้ อโรชา พี่ไม่สนุกด้วย อโรชา โธ่ อโรชา อโรชา ตายแล้ว พระแม่เจ้า
นี่ เหมราใจเย็นสิจ๊ะ เธออาจจะสลบก็ได้
ไม่เย็นแล้ว อโรชาตายแล้ว เมียรักของพี่ ไหนว่าจะอุ้มลูก อยู่กันไม้เท้ายอดทอง กระบองยอดเพชร กับยอดยาหยี อโรชา เมียรักของพี่ อโรชา
อย่าเสียใจไปเลยนะจ๊ะ เหมรา พาเธอไปส่งโรงพยาบาลใกล้ๆ สิ เธออาจจะสลบก็ได้ ใจเย็นๆ มีสติหน่อยสิ
โอ้ อโรชา
นี่ เธออาจจะปวดท้องแล้วก็สลบไปก็ได้ เหมรา เธออย่าตกใจสิ ลองเรียกดูดีๆ สิ พาไปส่งโรงพยาบาลสิ อุ้มเธอไปสิ เหมรา ตัวเธอหนักอย่างกับช้างนะ ฉันคงจะยกไปไม่ไหวหรอก เธอต้องช่วยตัวเองนะ เหมรา นี่ เหมรา เหมรา อย่านิ่งไปอย่างนี้สิ ฉันใจไม่ดีนะ เหมรา เธอไม่ได้บังคับเธอให้ฉันมาช่วย ฉันก็มาช่วยเมียเธอแล้วกับเธอแล้ว เธอก็พาเธอไป เหมรา นี่ อุ้ย อะไรเนี่ย ตายกันหมดแล้วเหรอเนี่ย อะไรกันเนี่ย นี่มันบ้าเรื่องอะไรกันเนี่ย ทำไมดื่มเลือดฉันแล้วตายล่ะ แล้วเหมราต้องมาตรอมใจตายอีกเหรอ นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
โอ้ ในที่สุดทั้งสองยักษ์ มาล้มสิ้นใจ
งอแล้วทั้งสองอยากมาล้มดินสิ้นใจ ออกมาอยู่ไกลพระสถาน พระนางเจ้าตกพระทัยในเหตุการณ์สาการวิ่งพลาง ตอนนี้เข้ากลางไพร แล้วทั้งสองอยากดับดินตอนนี้สิ้นชีวิต พระนางพิมพินิจขณะนี้วิ่งพลางกลางป่าใหญ่ แล้วกล่าวดวงมณีที่แหกทอง พระนางตื่นตระหนกใจนาคสามวัยเสียขวัญแต่นั้นมา 20 ปีที่อาศัยทองนางมารา ได้เวลาเคลื่อนออก ตอนนี้แยกรอยผ้า นี่นะหรือคือที่มา จะเหล่าป่าเหล่าใหญ่ ไปตามใจ ดวงมณีที่แหกทองของนางยักษ์ บัดนี้ลอยไม่พัก ที่จะหยุดอยู่ที่ตรงไหน ตั้งมณีที่แหกทองของสามไว้แล้วกล่าวต่อไปอีกจาก แล้วนำมาคว้ากับแฟนๆ งอนำมาคว้ากับแฟนๆแล้วกล่าวต่อไปอีกจาก อย่าเธอนำมาคว้ากับแฟนๆ
ย้อนกล่าวมาถึงเมืองข้างเคียง ที่นี่ นครคันธปุระ ปกครองโดยพระเจ้าแสงทวนและพระนางเจ้านวลฉวี ลูกสาวคนเดียวนั่นก็คือฟ้าหญิงศรีวรรณา วันนี้ หลังสวนพระมาลาในอุทยานดอกไม้ของ พระนครคันธปุระ ฟ้าหญิงศรีวรรณาได้เรียกข้าทาสบริพาร นั่นก็คือนายทอง นายแก้ว และนายกรังขึ้นมา เพราะจะพูดจาปราศรัยกันเรื่องอะไร ก็เชิญพี่น้องติดตามหาความเข้าใจต่อมาอีกทีครับ